إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกท่านทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับเนื่องจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักและเป็นสิ่งที่จะทำให้เรานั้นใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและยังเป็นการงานที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายกฐานะให้แก่พวกเราทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์และยังเป็นการงานที่จะทำให้เราได้เข้าสวรรค์และรอดพ้นจากไฟนรกนั่นคือความรู้เรื่องศาสนานั่นคือการแสวงหาวิชาความรู้เรื่องศาสนาอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่ายัรฟะอิลลาฮุลลซีนอามานูมินกุมวัลลซีนอูตุลอิลมะดะรญาตอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงยกฐานะให้แก่บรรดาผู้ศรัทธาในหมู่พวกเจ้าและบรรดาผู้ที่ได้รับกับวิชาความรู้อัลลอฮฺตะอาลายกฐานะให้แก่พวกเขาหลายต่อหลายขั้นด้วยกันและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่ามันซะละกะตอรีกอนยัลตะมิซุฟีฮิอิลมาผู้ใดก็ตามที่แสวงหาหนทางซึ่งเป็นหนทางแห่งความรู้นั่นหมายถึงความรู้เรื่องศาสนาซะฮะลัลลอฮุละฮูตอรีกอนอิลันญันนะห์อัลลอฮฺตะอาลาจะให้ทางสะดวกแก่เขาไปสู่สวรรค์วะอินนัลมะลาอิกะตะละตะดะอุอัจนิฮะตะฮาริฎอนลิฏอลิบิลอิลมิและบรรดามาลาอิกะฮ์จะสยบปีกของพวกท่านให้แก่ผู้ที่แสวงหาวิชาความรู้ศาสนาอันเนื่องมาจากความพึงพอใจที่มีต่อบรรดาคนเหล่านั้นวะอินนะฏอลิบัลอิลมละยัสตัฆฟิรุละฮูมันฟิสสมาวาติฟิลมันฟิสสมาอิวัลอัรฎ์และแท้ที่จริงผู้แสวงหาวิชาความรู้นั้นบรรดาผู้ที่อยู่ในชั้นฟ้าและบรรดาผู้ที่อยู่บนหน้าแผ่นดินจะขออภัยโทษจากอัลลอฮฺตะอาลาให้แก่เขาฮัตตัลฮีตานุฟิลมาแม้กระทั่งว่าปลาที่อยู่ในน้ำวะอินนะฟัฎลัลอาลิมิอะลัลอาบิดิกะฟัฎลิลกอมริอะลาซาอิริลกะวากิบและแท้ที่จริงความประเสริฐของคนที่มีความรู้กับคนที่ปฏิบัติอิบาดะห์อย่างเดียวที่ไม่มีความรู้นั้นความประเสริฐเหมือนกับดวงจันทร์ในคืนเดือนเพ็ญกับดวงดาวน้อยใหญ่ที่อยู่บนท้องฟ้าอินนัลอุลามะฮุมวะรซะตุลอัมบิยาท่านรอซูลกล่าวบอกว่าแท้ที่จริงผู้รู้นั้นพวกเขาคือมรดกของบรรดานบี อินนัลอัมบิยาอะลัมยุวัรริซูดีนารันวะลาดิรฮะมาในขณะที่บรรดานบีนั้นไม่ได้ทิ้งมรดกที่เป็นเงินหรือเป็นทองเอาไว้อินนามาวะรตุลอิลมะแต่มรดกที่บรรดานบีทิ้งเอาไว้เบื้องหลังนั้นคือความรู้ฟะมันอะคซะฮูอะคซะบิฮัซซินวาฟิรและผู้ใดก็ตามที่เขาได้รับเอามรดกได้รับเอาความรู้เหล่านั้นเอาไว้คนคนนั้นได้รับเอาสิ่งที่ดีงามเอาไว้แล้วและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังกล่าวไว้ในหะดีษอีกบทหนึ่งบอกว่าอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูวะอะฮลัสสมาวาติวัลอารฎีนฮัตตันนัมละตะฟีจุฮริฮาวะฮัตตันฮูตะท่านรอซูลบอกว่าแท้ที่จริงอัลลอฮฺตะอาลาและบรรดามาลาอิกะฮ์และบรรดาชนที่อยู่บนชั้นฟ้าและบรรดาผู้ที่อยู่บนหน้าพื้นแผ่นดินแม้กระทั่งว่ามดที่อยู่ในรูของมันแม้กระทั่งว่าปลาที่อยู่ในท้องทะเลอยู่ในน้ำลายุศ็อลลูนะอะลามุอัลลิมินนาซิลค็อยรต่างจะขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่บรรดาผู้ที่สอนสิ่งที่ดีงามให้แก่ผู้คนท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือความประเสริฐความประเสริฐของการรู้ในเรื่องของศาสนาโดยเหตุนี้การแสวงหาวิชาความรู้ในเรื่องศาสนานั้นเป็นอิบาดะห์ที่มีความประเสริฐที่สุดและสูงส่งที่สุดถึงขนาดที่ท่านอิหม่ามอัซซุฮรีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านกล่าวบอกว่ามาอุบิดัลลอฮุบิมิสลิลอิลม์ไม่มีอิบาดะห์ใดที่จะประเสริฐเหมือนกับความรู้ในเรื่องของศาสนาเมื่อไรพี่น้องเมื่อเราแสวงหาวิชาความรู้ด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์เวลาที่เราแสวงหาวิชาความรู้ศาสนาด้วยกับหัวใจที่อิคลาสเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะขัดเกลาความรู้ของเราจะเพิ่มพูนความรู้ให้แก่เราจะให้เกิดบารอกะห์ในสิ่งที่เรารู้และจะทำให้เราได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เรารู้และผู้อื่นก็ได้รับประโยชน์แต่เมื่อไรที่เราไม่มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺตะอาลาแล้วแล้วก็ความดีงามก็ไม่ได้ความบารอกัตก็ไม่ได้มีหนำซ้ำยังได้รับกับความขาดทุนอย่างแน่นอนโดยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนพวกเราได้เตือนให้พวกเราระวังถึงสิ่งต่างๆที่จะนำมาซึ่งความเลวร้ายจะทำให้เจตนาที่ดีของเรานั้นมันหมดไปจะทำให้ความดีงามที่ได้รับจากการแสวงหาวิชาความรู้นั้นหมดไปหนึ่งในนั้นก็คือการที่เราแสวงหาวิชาความรู้เพื่อชื่อเสียงและเพื่อหน้าตาเพราะหนึ่งในคนที่จะถูกจับโยนลงไปในไฟนรกกลุ่มแรกก็คือหนึ่งในสามคนที่ท่านรอซูลกล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่ารอจุลุนตะอัลลัมัลอิลมะวะอัลละมะฮูวะกะรออัลกุรอานชายคนหนึ่งเขาเรียนรู้ศาสนาเขาสอนศาสนาและเขาก็อ่านอัลกุรอานฟะอุติยะบิฮิเขาถูกนำตัวมาในวันกิยามะห์ฟะอัรรฟะฮูนิอะมะฮูฟะอารฟะฮาอัลลอฮฺตะอาลาทำให้เขารู้ถึงความโปรดปรานที่พระองค์เคยประทานให้แก่เขาในครั้งที่มีชีวิตอยู่ในดุนยาและเขาก็จำสิ่งเหล่านั้นได้กอละฟะมาอามินตะฟีฮาอัลลอฮฺตะอาลาจึงถามชายคนนั้นบอกว่าและเจ้าได้ใช้ความโปรดปรานเหล่านี้ที่ข้าประทานให้แก่เจ้าอย่างไร ชายคนนั้นพูดขึ้นบอกว่าตะอัลลัมตุตะอัลลัมตุลอิลมะวะอัลลัมตุฮูวะกะรอตุฟีกัลกุรอานโอ้อัลลอฮ์ฉันได้เรียนรู้ศาสนาฉันได้สอนศาสนาและฉันได้อ่านอัลกุรอานเพื่อพระองค์กาละกะซับตะอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวแก่ชายคนนั้นบอกว่าเจ้าโกหกวะลากินนะกะตะอัลลัมตัลอิลมะลิยุกาละอาลิมุนแต่เจ้าเรียนศาสนาเพื่อต้องการให้คนเรียกเจ้าว่าผู้รู้วะกะเราะตัลกุรอานลิยุกาละฮุวะการิและเจ้าอ่านอัลกุรอานเพื่อต้องการให้คนเรียกเจ้าว่านักอ่านเรียกเจ้าว่ากอรีฟะกอดกีละซุมมะอุมิรบิฮิฟะซุฮิบะอะลาวะจฮิฮิฮัตตาอุลกิยะฟินนาร์เมื่อนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงสั่งให้บรรดามาลาอิกะฮ์ลากชายคนนั้นในสภาพที่ใบหน้าถูกคว่ำอยู่บนพื้นจนกระทั่งว่าถูกโยนลงไปในไฟนรกยะฮันนัมประการที่สองนั่นคือการแสวงหาวิชาความรู้เพื่อโต้แย้งดังหะดีษของท่านจาบิรอิบนุอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันตะละบัลอิลมะลิยุจาริยะบิฮิลอุลามะผู้ใดแสวงหาวิชาความรู้เพื่ออวดอ้างว่าตนคือผู้รู้เพื่อที่จะได้ยืนอยู่แถวเดียวกับบรรดาผู้รู้เอาลิยุมาริยะบิฮิสซุฟะฮะหรือแสวงหาความรู้ศาสนาเพื่อต้องการไปโต้แย้งกับคนที่ไม่มีความรู้เอายัศริฟะบิฮิวุจูฮันนาซิอิลัยฮิหรือต้องการให้ผู้คนหันมาสนใจหันมามองในตัวเขาอัดคอละฮุลลอฮุนนาร์อัลลอฮฺตะอาลาจะให้คนคนนั้นเข้าสู่ไฟนรกนั่นหมายความว่าในหะดีษบทนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนพวกเราทั้งๆที่ความรู้ศาสนาและการหาความรู้ศาสนาเป็นอิบาดะห์ขั้นสุดยอดและสูงส่งที่สุดและประเสริฐที่สุดและจะทำให้เราใกล้ชิดกับอัลลอฮฺตะอาลามากที่สุดแต่ถึงแม้แค่นั้นหากว่าเราไม่มีความบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์แล้วแล้วก็มันจะเป็นสิ่งที่นำพาพวกเราไปสู่ความโกรธเกรี้ยวของอัลลอฮ์และการลงโทษของพระองค์และหนึ่งในสิ่งที่ทำลายเจตนาของเราคือการหาวิชาความรู้เพื่อสร้างชื่อเสียงให้แก่ตัวของเราเองหรือเพื่อต้องการให้คนเรียกเราว่าผู้รู้หรือเพื่อต้องการให้ผู้รู้มองเห็นว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้หรือเพื่อต้องการโต้แย้งโต้เถียงตอบโต้กับคนที่ไม่มีความรู้หรือเพื่อต้องการที่จะให้คนในสังคมหันมามองตัวของเขาให้เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงและเป็นคนที่มีหน้ามีตาโดยเหตุนี้บทลงโทษที่อัลลอฮฺตะอาลาสัญญาเอาไว้นั่นคือการลงโทษด้วยกับไฟนรกนั่นเองนั่นก็เพราะว่าเขาไม่มีความบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับและหนึ่งจากสิ่งที่จะช่วยเหลือให้พวกเรานั้นมีความรู้ในเรื่องของศาสนานั่นคือความยำเกรงเพราะความรู้ศาสนานั้นจุดมุ่งหมายสูงสุดของเรานั้นเพื่อที่เราจะได้ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเมื่อเรารู้แล้วเราจะได้เกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลากล่าวในกุรอานบอกว่าวัตตะกุลลอฮ์และพวกเจ้าจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะยุอัลลิมุกุมุลลอฮ์และเมื่อนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะสอนให้พวกเจ้านั่นหมายความว่าหากว่าเรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลาแล้วพระองค์จะสอนให้เรามีความรู้ในเรื่องของศาสนา และเมื่อเรามีความรู้ในเรื่องของศาสนาจุดมุ่งหมายสูงสุดก็คือเพื่อที่เราจะได้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์และเพื่อที่เราจะได้เกรงกลัวต่อพระองค์ดังคำพูดของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดินรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวบอกว่าไลซัลอิลมุบิกัษเราะติรริวายะห์ความรู้นั้นไม่ใช่การที่เรามีแล้วเรารายงานมากเราถ่ายทอดมากว่าอินนามัลอิลมุคัชยะตุลลอฮิญัลละวะอะลาแต่ความรู้ศาสนาเรามีก็เพื่อที่เราจะได้เกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและในอีกรายงานหนึ่งท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านกล่าวบอกว่าอินนามานูรุนยักซิฟุฮุลลอฮุฟีกัลบิลอับดความรู้มีก็เพื่อที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะให้มีรัศมีเกิดขึ้นในหัวใจของเรานั่นเองนั่นก็เพราะว่าผู้รู้ที่แท้จริงนักศึกษาแสวงหาวิชาความรู้ศาสนาที่แท้จริงพวกเขาคือคนที่เป็นคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์และเกรงกลัวต่อพระองค์มากที่สุดเพราะอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าอินนามะยักชัลลอฮะมินอิบาดิฮิลอุลามะแท้ที่จริงผู้ที่เกรงกลัวอัลลอฮ์และยำเกรงต่อพระองค์มากที่สุดนั่นก็คือบรรดาปวงบ่าวของพระองค์ที่มีความรู้เรื่องศาสนานั่นหมายความว่ายิ่งเรารู้จักอัลลอฮ์ตะอาลามากยิ่งเท่าใดเราจะยิ่งเป็นผู้ที่เกรงกลัวพระองค์มากยิ่งเท่านั้นและเราจะปฏิบัติอิบาดะห์ต่อพระองค์เพื่อพระองค์มากยิ่งเท่านั้นและออกห่างจากการฝ่าฝืนต่อพระองค์มากยิ่งเท่านั้นโดยเหตุนี้ท่านมุอาซอิบนญะบัลรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวบอกว่าตะอัลลัมุลอิลมะพวกท่านทั้งหลายจงแสวงหาวิชาความรู้ศาสนาฟะอินนะตะอัลลุมะฮูคัชยะเพราะการหาความรู้ศาสนาจะทำให้พวกท่านเกิดความกลัวต่ออัลลอฮ์วะตอลาบุฮูวะตอลาบะฮูอิบาดะห์และการขวนขวายความรู้ศาสนาเป็นอิบาดะห์วะมุดารอซะตะฮูตัสบีฮ์และการทบทวนบทเรียนในเรื่องศาสนาเป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลบะฮซะอันฮุญิฮาดและการ ค้นคว้าวิชาความรู้ศาสนานั่นคือการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์วะตะลีมะฮูลิมันลายะอะละมุฮูศอดะกะตุนวะกุรบะและการสอนศาสนาให้แก่คนที่ไม่มีความรู้นั่นคือศอดะกะห์และเป็นสิ่งที่จะทำให้พวกท่านใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ตะอาลาวะฮุวัลอุนซุฟิลวะฮดะและยังเป็นความอบอุ่นเวลาที่พวกท่านโดดเดี่ยววะซอฮิบุฟิลคัลวะและความรู้จะเป็นเพื่อนของพวกท่านในยามที่พวกท่านอยู่ตามลำพังท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับแต่การเรียนรู้ศาสนานั้นมีขั้นมีตอนนั่นหมายความว่าเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ศาสนาทีละขั้นทีละตอนเพราะผู้ใดก็ตามที่เขา พลาดขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนใดของการเรียนรู้ไปคนคนนั้นได้พลาดวิชาความรู้ที่สูงส่งไปแล้วดังคำพูดของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมุบารักรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านกล่าวว่าอาวะลุลอิลมอันนียะความรู้ขั้นแรกคือการตั้งเจตนาเวลาที่เราจะหาความรู้จะเรียนรู้ศาสนาเราจะต้องมีเจตนาที่บริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซุมมัลอิสติมาต่อจากนั้นเราจะต้องตั้งใจฟังซุมมัลฟะฮ์และเราก็จะต้องหาความเข้าใจซุมมัลฮิฟและประการที่สี่เราจะต้องจดจำในสิ่งที่เราเรียนรู้ซุมมัลอามันแล้วหลังจากนั้นเราจะต้องปฏิบัติลงมือกระทำในสิ่งที่เราได้เรียนรู้ซุมมันนัชและสุดท้ายเราจะต้องเผยแผ่สิ่งที่เราได้เรียนรู้มาและนี่คือขั้นตอนทั้งหกประการของการแสวงหาวิชาความรู้เมื่อใดก็ตามที่เราแสวงหาวิชาความรู้ด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วด้วยความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วอัลลอฮฺตะอาลาจะประทานความรู้ที่เป็นประโยชน์ให้แก่พวกเราทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์และจะทำให้เราใกล้ชิดกับพระองค์ทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์และจะทำให้เรารอดพ้นจากการโกรธกริ้วของความโกรธกริ้วของอัลลอฮ์และการลงโทษของพระองค์ทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์อะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมัลญะลีลลีวะละกุมวะลิซาอิลิมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินวะคอตีอะฮ์ฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله عظيم الإحسان واسع الفضل والجود والامتنان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่อ Allah سبحانه และ تعالى ทั้งหลายครับและความรู้ในเรื่องของศาสนานั้นยังเป็นหนึ่งในสิ่งที่ Allah سبحانه และ تعالى จะสอบสวนพวกเราอย่างแน่นอนในวันกิยามะห์เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าลาตะซูลุกอดามะอับดินยะมัลกิยามะห์เท้าทั้งสองของมนุษย์จะยังไม่เคลื่อนที่ไปไหนในวันกิยามะห์ฮัตตายุสอะละอันอุมริฮิฟีมาอัฟนาจนกว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะสอบถามเขาจะสอบสวนเขาถึงอายุขัยของเขาว่าเขาใช้อายุของเขาที่ผ่านมาในดุนยาหมดไปกับเรื่องใดวะอะลาอิลมิฮิฟีมาฟะอันและอัลลอฮฺตะอาลาจะถามถึงความรู้ศาสนาว่าเขารู้ไหมมีความรู้เรื่องศาสนาไหมและเมื่อเขามีแล้วเขาได้ใช้มันไปในหนทางใดวะอันมาลิฮิมินไอนักตะซับวะฟีมาอันฟะกะและอัลลอฮฺตะอาลาจะถามเขาถึงทรัพย์สินที่เขามีว่าเขาหามันด้วยวิธีใดและเขาใช้จ่ายมันไปด้วยกับวิธีใด ว่าอันยิสมิฮีฟีมาอับลาและพระองค์จะถามถึงร่างกายของเขาเรือนร่างของเขาว่าเขาได้ใช้มันหมดไปด้วยกับหนทางใดโดยเหตุนี้ท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับจุดมุ่งหมายของความรู้คือการปฏิบัติตามสิ่งที่เรามีความรู้ผู้ใดก็ตามที่เขามีความรู้ในเรื่องของศาสนาไม่ว่าเขาจะรู้มากหรือน้อยเพียงใดก็ตามแต่เขาไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่เขารู้คนคนนั้นจะไม่ได้รับความดีงามไม่ได้รับบารอกะห์จากสิ่งที่เขารู้มีหนำซ้ำเขาจะถูกห้ามจากจุดมุ่งหมายสูงสุดของความรู้นั่นคือความยำเกรงนั่นคือการอีมานที่แท้จริงที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสิ่งหนึ่งที่จะช่วยเหลือให้เรานั้นมีความรู้ในเรื่องของศาสนาได้เป็นอย่างดีและที่สุดนั่นก็คือการที่เราจะต้องวิงวอนขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะความรู้คือรู้เรื่องศาสนาซึ่งเป็นศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นความรู้ที่ประเสริฐที่สุดและสูงส่งที่สุดและความรู้ศาสนานั่นคือฮิบะห์นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานให้แก่บ่าวของพระองค์นั่นคือความเมตตานั่นคือความโปรดปรานที่อัลลอฮฺตะอาลาจะประทานให้แก่บ่าวคนหนึ่งอัลลอฮฺตะอาลาจึงกล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานพูดถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าวะอัลละมะกะมาลัมตะกุนตะลัมอัลลอฮฺตะอาลาบอกพระองค์ได้ทรงสอนเจ้ามุฮัมมัดพระองค์ได้ทรงสอนเจ้าในสิ่งที่เจ้าไม่เคยรู้ฉะนั้นในเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบ่าวที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดยังเป็นผู้ที่อัลลอฮ์ตะอาลาสอนวิชาความรู้ให้และเราเราจะเป็นน้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายวะกานะฟัฎลุลลอฮิอะลัยกะอะซีมาและนั่นคือความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยเหตุนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมักจะขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เป็นประจำให้ท่านมีความรู้ให้ท่านมีความเข้าใจในศาสนาโดยที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะขอดุอาบทนี้ในทุกทุกเช้าขอต่ออัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าอัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกะอิลมันนาฟิอาโอ้อัลลอฮ์แท้จริงข้าพระองค์วิงวอนขอความรู้ที่เป็นประโยชน์จากพระองค์ด้วยเถิดวะริซกอนตอยยิบะและขอริซกีที่ดีวะอามัลันมุตะกับบะละและขอการงานที่ถูกตอบรับซึ่งสามสิ่งนี้ท่านรอซูลจะขอทุกวันในเวลาเช้าท่านรอซูลเริ่มจากการขอความรู้ที่เป็นประโยชน์เพราะความรู้ที่เป็นประโยชน์จะนำพาเขาไปสู่การแสวงหาริซกีที่ดีและเมื่อเขาได้รับริซกีที่ดีแล้วความรู้ที่เป็นประโยชน์จะเป็นสิ่งที่พาเขาให้ใช้จ่ายริซกีที่เขาได้รับไปในหนทางที่ดีและนั่นจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เขาปฏิบัติการงานที่ดีและเป็นการงานที่ถูกตอบรับโดยนี้ท่านรอซูลจะขอดุอาอีกบทหนึ่งบอกว่าอัลลอฮุมะอันฟะอะนีบิมาอัลลัมตะนีโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดให้สิ่งที่ฉันนั้นมีความรู้สิ่งที่พระองค์ได้สอนให้ฉันนั้นเกิดประโยชน์ด้วยเถิดวะอัลลิมนีมายันฟะอุนีและขอพระองค์ได้โปรดสอนสิ่งที่จะเกิดประโยชน์ให้แก่ฉันวะซิดนีอิลมาและขอพระองค์ได้โปรดเพิ่มพูนความรู้ในเรื่องศาสนาให้แก่ฉันด้วยเถิดและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะ ตะอาลาให้รอดพ้นจากการมีความรู้ที่ไม่เกิดประโยชน์ให้รอดพ้นจากการมีหัวใจที่ไม่มีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและความรู้ที่ไม่เกิดประโยชน์คือความรู้ที่คนที่มีไม่ได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เขามีและผู้อื่นก็ไม่ได้รับมีหนำซ้ำยังเป็นสิ่งที่จะนำพาตัวของเขาไปสู่อันตรายและความเลวร้ายและความโกรธเกรี้ยวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับเรามาเรียนรู้ศาสนากันเถิดพี่น้องมาหาความรู้ในสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้รับความรักจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิดหากว่าเราอยากได้รับความรักจากอัลลอฮ์ได้รับความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ได้รับความโปรดปรานได้รับความคุ้มครองและปกป้องให้พ้นจากความเลวร้ายและการถูกลงโทษทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านทั้งหลายจงแสวงหาวิชาความรู้จงมีความรู้ในเรื่องของศาสนาหากว่าท่านอยากได้สวรรค์ชั้นสูงๆจงหาความรู้ในเรื่องของศาสนาเพราะนี่คือสิ่งที่สำคัญนี่คือต้นทุนแรกและเป็นต้นทุนที่สำคัญที่สุดที่จะบอกว่าการงานที่เราทำจะถูกต้องหรือได้รับการตอบรับณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนวะจัลฮาซัลบะลดอามินันมุตมะอินนันวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีนร็อบนะฎะลัมนาอันฟุสนาวะอินลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคาซิรีนร็อบนะฮับลานามินอัซวาจินาวะซุรริยาตินากุรเราะตะอายุนวะญะอัลนาลิลมุตตะกีนอิมามาร็อบนะอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกินาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุกุมบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอันิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟะซกุรุลลอฮัลอะซีมัลญะลีลยัซกุรกุมวัชกุรูฮุอะลานิอามิฮิยะซิดกุมวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอ์ละมุมาตัศนะอูน.